สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ7 ปีที่ผ่านมา เก่งมีเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนอยู่2 คน สมมุติว่าชื่อ A กับ B นะคะ ในตอนนั้นคุณพ่อของคุณ A เนี่ยเขาก็เสียชีวิต แล้วก็ได้จัดงานศพที่บ้าน ซึ่งอยู่ต่างจังหวัด เก่งกับ B จึงต้องเดินทางไปบ้าน A โดยที่ไม่ได้รู้จักเส้นทางมาก่อน แต่ A ก็บอกเส้นทางคร่าวๆไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เก่งจึงขับรถไปตามที่ A บอก โดยมี B นั่งมาเป็นเพื่อนด้วย จนไปถึงจุดหนึ่งที่เก่งชักเริ่มไม่แน่ใจ จึงได้ให้ B นั้นเปิด GPS ในโทรศัพท์ดู และขับตาม GPS จนไปเจอถนนใหญ่หลายเลน สักพัก GPS ก็พาเข้าไปในทางเล็กๆที่เป็นถนนลูกรังไม่มีไฟ สองข้างทางเป็นป่าอ้อย ที่เก็บเกี่ยวแล้วจึงเห็นเป็นลานโล่งเตียน เก่งขับรถเข้าไปได้ระยะหนึ่งประมาณ10 นาที จึงเจอสามแยกตัววาย GPS บอกว่าให้เลี้ยวไปทางซ้าย เก่งจึงได้เลี้ยวซ้ายตาม GPS บอก แล้วก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆก็ไปเจอสามแยกที่มีต้นจามจุรีต้นใหญ่ ตั้งอยู่ตรงกลางทางแยก กิ่งก้านแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ แล้ว GPS ก็ยังบอกให้เลี้ยวซ้ายเหมือนเดิม ขับไปได้สักระยะ ก็ไปเจอเข้ากับโรงงานอะไรสักอย่าง ดูเก่าๆโทรมๆขนาดใหญ่มากอยู่ทางด้านซ้ายมือ พอขับเลยโรงงานไปหน่อย จะเป็นป่าอ้อยสูงท่วมหัวทั้งสองข้างทาง มีซอยอยู่ทางซ้ายมือเป็นซอยเล็กๆที่รถขับไปได้แค่คันเดียวขับสวนกันไม่ได้ GPS บอกให้เขาเข้าไปในซอยนั้น เก่งกับบีที่ไม่รู้ทาง จึงจำเป็นต้องตาม GPS ไปเรื่อยๆตอนนั้นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นท้องฟ้าชักเริ่มมืดลงทุกที เก่งขับตรงเข้าไปเรื่อยๆ ส่วนถนนก็ชักจะแคบลงทีละนิด จนด้านข้างของตัวรถนั้นเสียดสีกับใบอ้อยเสียงดังแกรกๆไปตลอดทาง เก่ง ขับรถไปได้อีกนิดหนึ่งก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งผิวคล้ำๆ แกเดินถือมีดยาวออกมาจากป่าอ้อยข้างทางเก่งตกใจจนต้องเบรกรถจนตัวโก่ง ลุงคนนั้นเอามีดชี้หน้าเก่งแล้วบอกว่า เข้ามาในสวนกูทำไมมึงออกไปเดี๋ยวนี้นะ เก่งตกใจมากจึงได้ถอยรถยาวออกมา เขาสบถคำหยาบอย่างเสียอารมณ์อยู่ในรถจนถอยออกมาจากทางแคบๆนั้นทั้งสองจึงคิดว่าจะขับรถกลับทางเดิมก่อน เก่งขับรถไปบ่นไปตลอดทางเพราะเขาฉุนตาแก่คนนั้นยังไม่หายที่ทำเขาตกใจจนเกือบขับรถชน แถมยังมาไล่อย่างกับหมูกับหมาอีก จนกลับมาถึงสามแยกที่มีต้นจามจุรีเวลานั้นท้องฟ้าเริ่มขมุกขมัว ปรากฏว่าเก่งเห็นลุงแก่ๆคนเดิมไปนั่งอยู่บนต้นจามจุรี เก่งแน่ใจแล้วว่าแกไม่ใช่คนแน่ๆและเหมือนจะมีแค่เก่งคนเดียวเท่านั้นที่เห็น ชายแก่ชี้หน้าและจ้องมองเขม็งมาที่เก่ง เก่งถึงกับใจหายวูบภาวนาในใจว่าอย่าโดดลงมานะเว้ย พอขับรถใกล้เข้าไปเรื่อยๆลุงที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็ทำท่าจะกระโดดลงมาใส่รถเก่งตกใจเหยียบคันเร่งมิดจนรถพุ่งผ่านต้นจามจุรีนั้นมาได้ พอเก่งมองไปที่กระจกหลัง ก็ไม่เห็นว่าจะมีสิ่งใดตามมาอย่างที่คิด มีเพียงความมืดที่เริ่มปกคลุมไปทั่วบริเวณ จนเก่งขับรถมาถึงสามแยกตัววาย แต่แล้วจู่ๆรถที่ขับมาก็เสียการควบคุมและพุ่งลงข้างทาง เก่งกับเพื่อนตกใจมากรีบลงมาจากรถปรากฏว่ารถพุ่งชนเข้ากับศาลไม้ข้างทางจนพัง เวลานั้นเก่งใจเสียไปแล้วพยายามควบคุมสติ ถอยรถออกมาจากข้างทางแล้วขับกลับขึ้นไปบนถนนใหญ่ เก่งขับรถกลับทางเดิมวนอยู่อย่างนั้นสักพักใหญ่ๆแต่ก็ยังออกไม่พ้นจากจุดที่เคยเป็นป่าอ้อยโล่งเตียน ท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท ระหว่างขับไปเหมือนมีเงาอะไรบางอย่าง วูบวาบอยู่ตรงไฟหน้ารถเป็นระยะระยะ สิ่งผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เก่งนั้นกลัวมากจนสุดท้ายเขาทนต่อไปไม่ไหว เขาจึงหยุดรถแล้วยกมือไหว้ท่วมหัว ขอขมากับสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป พอบีถามว่าเป็นอะไร เก่งก็บอกเพียงว่าไม่มีอะไรจากนั้นเขาก็ขับต่อไปอีกครู่หนึ่ง สุดท้ายก็เจอเอซึ่งขับรถสวนทางมาพอดีทั้งหมดจึงพากันออกมาจากที่นั่นพอไปถึงงานศพฟังพระสวดแล้วเก่งก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะยังกลัวไม่หายเขาบอกเอว่าเดี๋ยวจะมาอีกทีวันเผา แล้วทั้งสองก็พากันขับรถกลับ เมื่อเก่งกลับมาถึงบ้านก็มีอาการไข้ขึ้นสูงได้แต่นอนซมอยู่กับที่แล้วคืนนั้นเอง เก่งก็ฝันว่า กำลังยืนอยู่ตรงบริเวณศาลที่เขาขับรถพุ่งชน ตรงนั้นมียายแก่ๆคนหนึ่งนอนอยู่ข้างศาลเลือดเต็มตัว แกชี้หน้าเก่งและพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งว่า มึงชนกูทำไม แล้วยายก็ค่อยๆพลิกตัวใช้สองมือนั้นคลานลากตัวที่โชกเลือดเข้ามาหาเก่งอย่างช้าๆ และพูดซ้ำๆว่า มึงชนกูทำไม มึงชนกูทำไม เก่งตกใจจนสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัว ถึงมันจะเป็นแค่ความฝัน แต่ก็เป็นฝันที่เหมือนจริงมากๆเขาเดินลงมาชั้นล่างเพื่อจะไปดื่มน้ำแต่เมื่อหันไปทางหน้าต่างตรงห้องครัวปรากฏว่า ยายแก่ๆที่เห็นในฝันเมื่อครู่มายืนชี้หน้าด่าอยู่ตรงหน้าต่างทำปากขมุบขมิบ เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียง เก่งตกใจจนผงะล้มลงแล้วร่างของยายแก่ก็หายไป พอเช้าวันรุ่งขึ้นเขารีบไปเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้พ่อฟัง พ่อก็ได้พาเก่งกลับไปยังสถานที่เกิดเหตุ และทำพิธีตั้งศาลใหม่ หลังจากกลับมาถึงบ้านอาการของเก่งก็ดีขึ้นตามลำดับ จนเกือบหายเป็นปกติ เก่งโทรไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอให้เอฟัง เอเลยบอกว่า ลุงที่ถือมีดยาวคนนั้นแกชื่อลุงทิศ โดนงูกัดตายอยู่ในดงอ้อยตรงนั้นเมื่อปลายปีก่อน ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับอย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ